สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า New MG ไอ เอ็ม หก นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ระยะทางวิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับผมกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ครับผม มีกล้องรอบคันครับ บริเวณด้านท้ายนะครับผม
เรามาดูกันที่ภายในนะครับของเจ้า New MG ไอ เอ็ม หก นะครับผม ภายใน สวยงามมากเลยนะครับผมมาพร้อมกับตัวบริเวณหน้าจอนะครับผมแสดงผลด้านบนนี้นะครับขนาดถึง ยี่สิบหกจุดสาม นิ้วกันเลยทีเดียวแล้วก็หน้าจอ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับผมรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ Wireless Charger ที่รองรับถึง ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็บริเวณตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของ ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันเนาะ อ่าถ้าสมมุติว่าเราจะเดินหน้าเราดันลงได้เลยครับผม แล้วก็หากว่าอ่านี้เดี๋ยวให้ดูถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่จะขึ้นมา ที่บริเวณหน้าจอเลยนะครับผม ว่าบริเวณด้านซ้ายเรามีรถวิ่งมาหรือเปล่าอ่าสมมติว่าเราจะเลี้ยวขวา ก็จะมีขึ้นมาที่บริเวณตรงนี้นะครับสะดวกสบายมากเลย หากเราอยากมองด้านหลังนะครับเราเพียงแค่เลื่อนปุ่ม นะครับผม บริเวณด้านหลังเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ สุดยอดเลยครับผม แล้วก็มาพร้อมกับ panoramic sunroof นะครับผม แล้วก็เครื่องเสียงของเราไม่ธรรมดาครับผมเพราะให้ลำโพงมาถึงยี่สิบตำแหน่งด้วยกันนะครับ เวลาเปิดประตูเราก็แค่ กดนี่ประตูก็จะเปิดให้เราแล้วนะครับผม แค่นี้เองนะครับสามารถลงรถได้เลย ดูกันที่บริเวณด้านหลังกันนะครับตัวนี้จะมีแอร์หลังให้นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับผมตัวนี้ หัวเข่าไม่ติดนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ที่พักแขนตรงกลางนะครับผมเราสามารถเอาลงมาได้แล้วก็มี ที่วางแก้วน้ำสองที่นะครับผมก็วางของเช่นโทรศัพท์อะไรได้นะครับสะดวกสบายมากเลยครับ มาดูกันที่บริเวณด้านท้ายรถนะครับผมหากเราจะเปิดนะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย จะเปิดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม นี่สามารถจุของได้เยอะมากเลยครับ หากท่านใดสนใจสามารถลงทะเบียนทดลองขับกันได้เลยนะครับผมติดต่อเซลมิก เอ็ม จี Sin X Auto ได้เลย